ชายชราวัย 80 ปี บังเอิญสัมผัสเข้ากับต้นไม้ที่ดูแข็งแรง สมบูรณ์ต้นหนึ่ง ในชั่วพริบตา ต้นไม้นั้นกลับเหี่ยวเฉาและร่วงโรย และตอนนั้นเองเขาก็ตระหนักได้ว่าตนเองมีพลังในการดูดซับพลังชีวิต จากนั้นเขาได้คว้าคอของนายแพทย์หนุ่มคนหนึ่ง ใบหน้าของนายแพทย์ผู้นั้นก็เหี่ยวย่นลงอย่างรวดเร็ว จนสิ้นใจ แต่ในขณะเดียวกัน ริ้วรอยบนใบหน้าของชายชรากลับเลือนหายไปทำให้เขาดูหนุ่มลง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ เขาจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ คือการเดิมพันกับโชคชะตา ผ่านการผ่าตัดที่จะมอบพลังให้เขาสร้างร่างกายอันสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ หลังจากการผ่าตัดร่างกายของเขาเปลี่ยนไปเป็นชายหนุ่มสุดหล่อ เขาใช้ความหนุ่มและเสน่ห์สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เป็นผู้นำที่น่าเลื่อมใส และจัดงานขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อแสดงตนต่อหน้าผู้คน แต่ทว่าหลังเวทีเขาเหลือบไปเห็นภาพวาดขนาดใหญ่ของตนเองในวัย 80 ปี ด้วยความโกรธเกลียดในอดีตที่อ่อนแอ เขาจึงชกกำแพงจนพังยับ สร้างความตื่นตระหนกให้ทุกคน และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับฝูงชนที่กำลังแตกตื่น เขาจึงตัดสินใจที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของตนให้เป็นที่ประจักษ์ เขาเดินตรงไปยังชายผู้พิการที่เดินไม่ได้มานานหลายปี เขาสัมผัสไปที่ขาที่เหี่ยวแห้งของชายคนนั้น และเรื่องน่าอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น ชายคนนั้นลุกขึ้นยืนได้ แต่เขายังไม่หยุด เขาเดินต่อไปหาเด็กสาวที่ป่วยหนักจนต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ เขาลูบหัวของเธออย่างเบาๆ และในทันใดนั้น ใบหน้าที่เคยซีดก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชายอีกคนในฝูงชนซึ่งมีแผลไฟไหม้รุนแรง ถอดเสื้อออกด้วยความหวัง ชายหนุ่มจึงสัมผัสที่บาดแผลเหล่านั้น และรอยแผลเป็นก็จางหายไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนต่างตกตะลึงและเริ่มคุกเข่าลง พวกเขาขนานนามเขาว่าเป็นเทพเจ้าในร่างมนุษย์ แต่สำหรับเขาแล้วนี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เป้าหมายสูงสุดของเขาคือการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ และกลายเป็นผู้มีพลังที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียว และถ้าเป็นคุณจะใช้พลังนี้ช่วยเหลือคนอื่นไหม